การพากย์มันคือทักษะที่แบบที่ติดตัว มันสามารถทำอะไรได้อีกเยอะมาก
เราอยากจะให้คนอื่นยิ้มตามเราไง
คนตาม 2.8 ล้านคนอะชื่นชอบในความเป็นตัวตนของแยม ทุกคนสร้างอาชีพให้แยมด้วย จุดสูงสุดที่ความฝันของแยมคือ ก็อยากจะเป็นแบบ original สักหนึ่งตัวละครให้ทุกๆคนจดจำค่ะ
พอเห็นเราแล้วยิ้มใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเราก็สามารถรับบทดราม่าได้นะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแยมนะคะ ชื่อจริงชื่อ WANYAYAM ไชโยค่ะ หรือที่ทุกคนรู้จักกันในนามของ WANYAYAM ค่ะ เป็นนักพากย์อิสระค่ะ แล้วก็ content creator สายพากย์ค่ะ รู้จักแยมเพราะตัวละครชินจังค่ะ ชินโนสุเกะ ทุกคนก็เลยเรียกแยมชินจัง แยมชินจัง แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ <laughs> ไม่ใช่ผมนะคะ
นั่นเลยค่ะ ช่วงหนึ่งก็คือพากย์ชินจังอยู่นั่น แล้วก็มีคนขอชินจังมาเยอะเหลือเกิน
และดูคอมเมนต์
อาจจะเป็นเพราะว่าเสียงคล้ายนะคะ หรือว่าลายเต้นดี หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเราสวย
คุณแม่ห้ามวอกแวกเด็ดขาดแล้วห้ามประมาทด้วย
อาจจะเป็นเพราะว่าเราเหมือน <laughs> อาจจะเป็นเพราะแบบบุคลิกค่อนข้างที่จะเหมือนชินจังอย่างนี้ด้วยค่ะ แล้วก็เนื้อเสียงของเขาอะค่ะ เนื้อเสียงของตัวละครชินจังที่เป็นเสียงชินโนสุเกะแบบดั้งเดิมอะนะคะ ค่อนข้างมีเนื้อเสียงที่คล้ายๆกับแยม บางทีเราใช้ชีวิตปกติ เรายังเผลอพูดชินจังออกมาเลย เวลาแบบเฮ้ยอันนี้จะอร่อยจังเลยนะเนี่ยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างผูกพันมากๆ ไปไหนมาไหนก็มีคนรู้จักแบบพี่แยมชินจัง มันเกิดจากการแบบอยากให้ตัวละครในนิทานมันมีสีสัน นิทานหนึ่งเรื่องอ่ะพี่นิทานหนึ่งเรื่องคือมันมี dialogue เยอะมากๆ แล้วบางทีแบบนิทานหนึ่งเรื่องคือมันไม่มีตัวการ์ตูนตัวละครอะไรให้เราเลย มันมีแค่กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว แล้วก็เครื่องหมายคำพูดแบบเป็นเสียงตัวละครอะไรเงี้ย ซึ่งหน้าที่แยมนะตอนนั้นคือเราอ่ะต้องออกแบบเสียงให้กับคำในเครื่องหมายฟันหนูหรือเครื่องหมายคำพูดตรงนั้น มันก็เลยทำให้แยมแบบ เอ๊ะ แล้ววันหนึ่งเนี่ยเราจะต้องแบบเล่านิทาน 7-8 เรื่อง และหนึ่งเรื่องมันก็จะมีตัวละคร 7-8 ตัวอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบเราก็ต้องค้นหาเทคนิคของเราไปเรื่อยๆว่าหนึ่งเรื่องเราจะต้องทำยังไงนะให้ตัวละครแบบเสียงมันไม่ซ้ำเพื่อที่จะให้แบบมันมีสีสันในนิทาน แล้วก็ให้นิทานมันดูมีชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะ
พวกเราพอจะช่วยเขาได้ไหมอ่ะ
ช่วยฉันดูหน่อยเถอะตาฉันน่ะมันเจ็บมากเลยล่ะ แล้วมันก็มองไม่ค่อยจะเห็น ไปคิดแล้วก็คิดอีก จนกระทั่งมันได้เกิดความคิดดีๆขึ้นมา
แล้วช่วงนั้นมันเป็นช่วงโควิดพอดีค่ะ ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เนี่ยแหละ เราไหนๆเราก็ซ้อมนิทาน ซ้อมนิทาน ซ้อมที่จะแบบอยากจะได้เสียงหลายๆเสียงเอาไว้ใช้ในนิทานและไม่เป็นไร เราก็เอาพื้นที่ TikTok ตรงนี้แหละ เป็นการแบบฝึกพากย์เสียงของเราไปดีกว่าอะไรเงี้ย คลิปแรกจำได้เลยว่ามันเป็นคลิปเจ้าหญิงวาไนโลเป้ฉากหนึ่งที่
เธอเป็นเจ้าหญิงแบบไหนเหรอ แบบไหนเหรอ มีมือวิเศษไหม ไม่ เส้นผมวิเศษ ไม่ พวกสัตว์คุยกับเธอหรือเปล่า ไม่ โดนวางยาพิษล่ะ
มันเป็นจุดที่ทำให้หลายๆคนอะทึ่งกับความสามารถของแยมว่าทำไมคนเดียวถึงพากย์ได้หลายเสียงขนาดนั้น แล้วเขาก็เลยขอกันเข้ามาเรื่อยๆว่า เฮ้ยพี่ถ้าเกิดว่าพากย์เสียงนี้ล่ะเสียงโดเรมอนล่ะเสียงชินจังล่ะเสียงตัวละครนั้นตัวละครนี้ล่ะแล้วแยมก็บ้าจี้ค่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าโดราเอมอนตอน ความรู้สึกของมันเผาทำไงดีครับหัวหน้าครับ เอาล่ะจัดการมันเลย เอาไงดี ตกใจหมดเลยแม่
มันก็เลยเป็นจุดที่ทำให้แยมแบบ เริ่มสะสมเป็นคลังเสียงอะเฮ้ยไหนๆเราก็พากย์ได้เยอะแล้วเราก็เลยทำเป็นคลิปหนึ่งคลิป
อันนี้คือ100ตัวที่ลิสต์เอาไว้อะ100ตัว
คนป่างั้นเหรอ ว่าเผ่าข้าสิ
อะไรปะบอยอ๋อฮ่าปะบอย อ๋อปะกะอ๋อปะกะ
เราได้100เสียงแล้วนะ แยมก็จะมีประมาณ5ข้อด้วยกัน5ข้ออุ้ยเหมือนเยอะคือ1เลยคือจะดูที่ character ของเขาค่ะ2เลยคือเราจะดูที่อายุ
อย่างเด็กก็จะเสียงเล็ก
แล้วก็แกก็จะเป็นเสียงใหญ่ๆอย่างนี้แหละจ้า
ขนาดตัวค่ะขนาดตัวก็มีผลกับการใช้เสียงเหมือนกัน
สวัสดีเราชื่อมดแล้วมดตัวเล็กๆนะมดเล็กๆน่ารัก
โอ้ฉันคือช้างตัวใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะข้อที่4ก็คือเพศ เสียงเด็กผู้หญิงก็จะเล็กๆน่ารักเสียงเด็กผู้ชายก็จะเป็นน้ำเสียงที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึงค่ะแล้วก็อย่างที่5ก็คือลักษณะเฉพาะของเขาลักษณะเฉพาะเนี่ยก็จะแยกเป็นแต่ละตัวละครไปอีกอย่างสมมติโดนัลด์ดัก ต้องใช้จินตนาการในการคุยคนเดียวค่อนข้างสูงเหมือนกันค่ะ <laughs> คุณสมบัติของนักพากย์เลยคือ1ต้องกล้าแสดงออกค่ะ เวลาที่เราเข้าไปพากย์อะค่ะเราจะได้รับบทบาทหลายๆบทบาทแล้วก็เวลาที่เราเข้าไปทำหน้างานจริงๆอะบางทีบางงานเราจะต้องออกแบบ character ตัวละครให้กับเขาด้วยเพราะฉะนั้นเลิกเป็นตัวเองแป๊บหนึ่ง แล้วก็ออกเสียงชัดถ้อยชัดคำค่ะแต่นอกนั้นทักษะการใช้ภาษาทักษะการ ใช้น้ำเสียงอะไรเงี้ยเราสามารถฝึกฝนข้างหน้าได้ สบายๆมาก
เยี่ยมค่ะ สวัสดี
ตื่นเต้นตรงนี้นี่แหละค่ะหนูอะ
เออ จริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นคนที่ สามารถร้องไห้ไปด้วยแล้วก็ยิ้มไปด้วยพอๆกันเลยล่ะค่ะจริงๆนี่เป็นคนอ่อนไหวมากเลยนะคะโดยที่ไม่มีใครรู้เลยล่ะฮะว่าผมเนี่ย จะสามารถร้องไห้ไปด้วยแล้วก็ยิ้มไปด้วยได้แต่จริงๆเวลาที่เราออกกล้องใช่ไหม เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องร้องไห้ออกกล้องเพราะว่า เราอยากจะให้คนอื่นยิ้มตามเราไงเฮ้ยจริงๆเนี่ยก็ผมเป็นคนที่อ่อนไหวมากๆเลยล่ะค่ะ
<laughs> เฮ้ฉันคิดว่าฉันประสบความสำเร็จไปแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าการที่มาอยู่ตรงนี้เนี่ย มันทำให้อะไรหลาย ๆ อย่างของแยมถึงฝันได้เร็วมากยิ่งขึ้น แล้วก็มันเกินฝันไปแล้วด้วยล่ะค่ะ
พูดไม่รู้เรื่องเลยค่ะตัวเนี้ย
ปิกาปิกาจู ปิกาปิกาปิ ปิกา
ไม่รู้เรื่องแล้วทีเนี้ยโอ้โห ตอนนี้ไม่ได้จริงตอนนี้เสียงใหญ่มาก
ก็อยากจะเป็น original ของเสียง character ตัวเองค่ะ อยากจะให้หลาย ๆ ท่านที่เข้ามารับชมการ์ตูนหรือว่าเข้ามาดูซีรีส์ของแยมเนี่ย ก็อยากจะให้ทุกๆคนจดจำเสียงของแยมเหมือนที่ทุกๆคนจดจำเสียงของชินโนสุเกะ ชินจัง โดเรมอน หรือว่าปิกาจูได้ ก็อยากจะให้เป็นอย่างนั้นเหมือนกันค่ะ
หลายๆคนที่ เห็นเรา เวลาแบบว่าพอเห็นเราแล้วยิ้มใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเราก็สามารถรับบทดราม่าได้นะ <laughs> ก็ลองให้เราดราม่าดูสิดีไม่ดีเนี่ยอาจจะ ดีกว่าบทเฮฮาก็ได้
ก็ค่อนข้างจะเปลี่ยนไปมากๆเลยล่ะค่ะอุ้ยยากมากเลยนะเนี่ยตอนเนี้ย ก็จากวันนั้นถึงวันนี้แยมรู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปเยอะมากๆเพราะว่าวันแรกที่แยมเริ่มทำ TikTok เพราะ แยมรู้สึกว่าโอเคมันเป็นพื้นที่ที่ ให้แยมได้ฝึกให้แยมได้ challenge ตัวเองแต่พอมาถึงวันนี้รู้สึกว่าได้รับพลังบวกเยอะมากๆแล้วก็ทุกๆคนคือรักแล้วก็เอ็นดูแยมมากๆคนตาม 2.8 ล้านคนอ่ะเนี่ยเป็นจุดที่ทำให้แยมแบบ อยากอยู่แล้วก็อยากทำอะไรแบบตอบแทน พวกเขาที่เขาแบบชอบแยมอะชื่นชอบในความเป็นตัวตนของแยมแล้วยิ่งไปกว่านั้นคือทุกคนสร้างอาชีพให้แยมด้วยคือณตอนนี้นอกจากจะเป็นนักพากย์อิสระแล้วคือแยมก็เป็น content creator แบบเต็มตัวจริงๆมันเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ค่อนข้างที่จะท้าทายสำหรับแยมเหมือนกัน มันยิ่งไปกว่านักพากย์อีกเพราะว่าเราใช้จินตนาการเยอะมากในการแบบทำคอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์แล้วก็ตอนนี้ก็คือมีอีกช่องหนึ่งที่เป็นช่องของน้องแมวแมวแยมเนี่ยแหละค่ะจริงๆน้องเขาชื่อแชปลินค่ะเป็นแมวตัวหนึ่งที่ ดื้อซนแล้วก็ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเกิดมาเพื่อที่จะยึดครองโลกแต่ก็จะมีแผนการยึดครองโลกแบบแปลกๆ
มีคนซุ่มๆอยู่ข้างๆเนี่ย ทำเป็นเลียมือเลียขา
เหมือนเป็นอีกสนามเด็กเล่นหนึ่งของแยมเหมือนกันนะคะช่องแชปของโลกก็ฝากติดตามด้วยค่ะ ได้รางวัล ที่ 3 ค่ะ Best Voice Influencer Thailand อุ้ยยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ ตัวแยมเองนะ แยมรู้สึกว่าการพากย์มันไม่ได้อยู่แค่เบื้องหลัง แค่รู้สึกว่าการพากย์มันสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับอะไรได้อีกหลาย ๆ อย่าง การพากย์มันคือทักษะที่แบบที่ติดตัว มันสามารถทำอะไรได้อีกเยอะมาก แล้วรางวัลนั้นอ่ะมันทำให้ มันเหมือนมันเป็นหมุดหมายที่ว่านี่แหละ สิ่งที่เราพยายามทำมาตลอดอ่ะมันมีคนเห็นละ มันแบบเนี่ยแหละเราเป็นบุคคลกลุ่มแรกที่แบบที่ได้รับรางวัลนี้ เป็นปีแรกเลยที่บรรจุสาขา Best Voice เข้ามา รู้สึกว่า <laughs> ภูมิใจจุดสูงสุดที่ ความฝันของแยมคืออยากจะให้ทุกคนแบบจดจำแยมในฐานะแบบ อีก character เสียงหนึ่งอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าไม่เป็นตัวละครสักตัวละครที่แบบทุกๆคนจำได้เหมือนชินจังแบบเป็นไวรัลพูดถึง ก็อยากจะเป็นแบบ original สักหนึ่งตัวละครให้ทุกๆคนจดจำค่ะ
เฮ้ยฝากติดตาม SPACEBAR Biting Culture ได้ที่นี่เลยนะเนี่ยฝากด้วยนะครับ